ลดล้างสต็อกนะคะกับ 10 ล้อหัวลากของเราค่ะ ISUZU GXZ 360 แรงม้าค่ะ ปี 2554 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมาบอกโปรโมชั่นลดล้างสต็อกนะคะกับ 10 ล้อหัวลากของเราค่ะ ISUZU GXZ 360 แรงม้าค่ะ ปี 2554 ค่ะ
ค่ะจากราคานะคะ 1,490,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลดลงไปอยู่ที่ 140,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นลดราคาสต็อกนะคะ จะอยู่กับเราถึงวันที่ 8 สิงหาคมค่ะ
ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ KUM รถบรรทุกมือ 2 ได้เลยค่ะ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0813739793 ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ 0813739793 ค่ะ
While we're young, dumb, young, young, dumb and broke, young, dumb, young, young, dumb and broke, young, dumb, young, young, dumb and broke, young, dumb, broke high school kid.